ครับ สวัสดีครับ ผม Golf music shop นะครับ วันนี้จะมาบอกวิธีการเข้าสายลำโพงนะครับ กับขั้วสเปกคอนแบบนี้นะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะมาทำสายลำโพงก่อนนะครับ อุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมนะครับ ก็มีสกรูไดหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็คีมนะครับ เพื่อจะไว้ใช้ตัดสายลำโพงนะครับ สายลำโพงนะครับ ที่จะเข้าขั้วสเปกคอนนะครับ วัดสักประมาณ 1.5 เซนครับ ใช้คีมนะครับ ตัดขอบๆออกนะครับ ประมาณนี้นะฮะหลังจากที่เราตัดเสร็จนะครับ เราก็ลอกสายออกครับ ลอกสายออกก็จะได้มาเป็นสายแบบนี้นะครับ ให้ลูกค้าพับครึ่งลงนะฮะ เก็บสายเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าถ้าสายบวกลบชนกันนะครับ มันก็จะช็อตตีเข้าแอมป์ขยายเรานั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ มาดูที่ขั้วสเปกคอนครับทำการหมุนออกนะฮะ หลังจากนั้นก็สวมตัวนี้เข้าไปที่สายลำโพงก่อนนะฮะ ตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ หลังจากนั้นเราจะมาดูด้านในนะครับ ตัวสเปกคอนนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ลูกค้าถามว่าต่อขั้วไหนบ้างนะ ให้สังเกตนะครับ มันจะมี1บวก1ลบนะฮะ อันนี้นะครับ มันจะมีเลข1นะครับ เลข1บวกนะครับ เลข1ลบนะครับ เราจะใช้2ช่องนี้นะครับ ต่อบวกลบให้ถูกต้องนะครับ ส่วน2บวก2ลบนี่เราจะไม่ใช้นะฮะ เราจะใช้แค่1บวก1ลบนะครับผม พอเรารู้ขั้วแล้วนะครับ เราก็ทำการเอาสกรูไดเลยครับ มาขันออกนะครับคลายน็อตออกนะครับผม ใช้แค่1บวก1ลบนะครับ เราจะนำแถบสีแดงนะครับ เข้าที่ขั้ว1บวกนะครับ เสียบเข้าไปเลยฮะ หลังจากนั้นนะครับสกรูไดนะครับทำการขันเข้านะครับผม ขันแค่พอตึงมือนะครับ อย่าขันจนแน่นเกินนะครับ หลังจากนั้นนะครับ สายเส้นที่เป็นสีขาวแบบนี้นะครับ ก็เอามาเข้าที่1ลบนะครับผม เก็บสายเรียบร้อยนะครับ ย้ำทุกครั้งเลยครับ เพราะว่าถ้าเราเก็บสายไม่เรียบร้อยนะครับ เวลานั่นเดี๋ยวมันสายบวกลบมันชนกัน แล้วมันจะเกิดปัญหากับ power mix หรือแอมป์ขยายที่เราใช้ขั้วสเปคคอนอันนี้เสียบนะฮะก็เพียงแค่นี้ครับ เป็นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ วิธีการเข้าขั้วสเปคคอนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตัวครอบนะครับ มาเข้าล็อกเขาประมาณนี้นะฮะ หลังจากนั้นก็สังเกตที่ด้านในนะครับ เขาจะมีช่องเสียบตรงนี้เข้าไปนะฮะ นี่ฮะ แล้วก็เอา ฝาเกลียวตัวนี้นะครับ หมุนทับเข้าไปได้เลย ก็แค่นี้ครับเป็นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการต่อขั้วสเปคคอนนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ยังไม่รู้นะครับ ชมคลิปนี้แล้วทำตามไปพร้อมๆกันนะครับ